สามขยะที่เราจะต้องตัดทิ้งออกจากชีวิตของเรา แล้วจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเราได้กำจัดขยะต่างๆเหล่านี้ทิ้งไป ข้อที่หนึ่งค่ะคือสื่อลบๆค่ะ วันนี้ค่ะ เราสามารถเลือกเสพสื่อได้ เช้ามาถ้าเราเสพแต่สื่อลบๆ เราก็จะดึงดูดแต่เรื่องลบๆ เข้ามาในชีวิตของเรา เราเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมชีวิตของเราเนี่ยมีแต่เรื่องที่ไม่ดี เพราะเราเลือกเสพสื่อที่เป็นเรื่องลบๆนั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะคือคนพาลค่ะ วันนี้เวลาที่เราจะเลือกคบคนเราสามารถเลือกคบได้นะ ถ้าเป็นครอบครัวเราอาจจะเลือกไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงาน หรือแฟนก็ตามค่ะ ดังนั้นค่ะ การที่เราคบคนพาลค่ะ ไม่ได้นำพาให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลยค่ะ ดังนั้นถ้าเราเจอคนประเภทนี้ให้เราถอยห่างให้ไกลที่สุด ข้อที่สามค่ะคือความคิดลบๆของตัวเราค่ะ ซึ่งข้อนี้ค่ะ เป็นอะไรที่เราจะต้องฝึกฝน เพราะวันนี้ถ้าเราเป็นคนคิดลบ เราก็จะดึงดูดแต่เรื่องลบๆเข้ามา ดังนั้น การฝึกเป็นคนคิดบวกไม่ยาก แต่ต้องใช้เวลาค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยากเป็นคนคิดบวก หนึ่งคือเราจะต้องเลือกคบคนที่มีพลังบวกหรือคิดบวกหรืออยู่ใกล้คนที่ประสบความสำเร็จ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มีพลังงานที่ดีเขาจะหล่อหลอมให้เราค่ะ กลายเป็นคนคิดบวกนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อใดที่เราเผลอคิดลบให้เราถมความคิดบวกเข้าไป สามถึงสี่ ข้อ วันนี้เราคิดลบเรื่องอะไร ถมความคิดบวกเข้าไปเยอะๆค่ะ แล้วเราจะกลายเป็นคนคิดบวกโดยอัตโนมัติ นี่คือ สาม ขยะที่เราจะต้องเจอแล้วทิ้งขยะไปเลยออกจากชีวิตแล้วจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนั่นเองค่ะ ด้วยรักอยากส่งพลัง Kruneeni TikTok Expert ค่ะ